บอกก่อนว่าครูเขียนไวมาก ดังนั้นแต่การเขียนส่งคุณครูอาจจะโดนด่าได้ ไม่ใช่โดนด่าคือโดนซักไซว่าเอ้ยมาได้ยังไงคือแบบมหัศจรรย์มาก อย่างเช่นอย่างนี้ ครูจะใช้ไดโอเฟนไทน์ไดโอเฟนทัสทำเอาเลยคือยังไงครับคุณสังเกตว่าเลขสี่กับเลขแปดสิบมันสัมพันธ์กัน และเรื่องราวนี้มีหนึ่งสมการแต่สองตัวแปร เราจะทำยังไง เราก็จะต้องย้าย สี่ เอ นะมาฝั่งนี้เหตุผลเพราะว่า สี่ กับ แปดสิบ มีตัวร่วมกัน จึงได้ย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน นั่นคือเหตุผลนะครับ เข้าใจไหมครับ นี่คือไดโอเฟนไทน์ไดโอเฟนทัสแบบหนึ่งในการเลือกใช้งาน แต่ว่าถ้าในห้องเรียนเราอาจจะต้องตีตารางนู้นนี่นั่น แต่ของครูครูเก่งไง กูก็ดึงออกมาแบบนี้ครับมันก็จะเป็นยี่สิบยี่สิบลบ A เออถ้าอยู่ครูไม่ย้ายมาเลยล่ะครูไม่ได้แบบนี้เลย จริงย้ายย้าย A มาแล้วก็เอาสี่ สี่มาหารก็ได้นะเออสี่ขึ้นมาคูณก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าแบบนี้ทำให้เราเห็นอะไรครับ เนี่ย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 เห็นแล้วล่ะว่าต้องไม่ไม่เท่านั้นอันนั้น B boy ได้เท่านี้เราเอาไปใส่อสมการเลยครับ ก็อะไรนะ A บวกด้วย B boy นี่คืออืมก็เอาขอโทษเอาช่องช่องนี้แล้วกันนะ บวกแปดสิบลบด้วย สี่ เอ นะ น้อยกว่า หกสิบ แล้วก็แต่มากกว่า ห้าสิบ เขียนดีๆหน่อยครู ก็ให้ลอกให้ให้ให้ลอกแบบแบบต้องต้องตั้งสติดีๆ ต้องลอกแล้วเขียนเองไง ถ้าเขียนสวยๆนี่อื้อหือถ่ายรูปของครูไปส่งเลยไม่รู้นะแปะใจเย็นนะ การแก้อสมการนี้พยายามเอา แปดสิบ ลบตลอดก่อน แปดสิบ ลบตลอดได้ลบ สามสิบ นะครับ แปดสิบ ลบตลอด คูณลบสาม คูณด้วยลบก่อนใจเย็น คูณด้วยลบก่อน เครื่องหมายจะกลับกันนะนั่นมันยังเป็นอะไรที่ถูกต้องอยู่นะ B ball โอตัว A นะตัว A A ก็อยู่ในช่วงของเอาสามหารนะ ยี่สิบส่วนสาม แล้วก็ สามสิบส่วนสามนั่นเองอ่าใจเย็นเอาตรงนี้ก็จะจะเห็นว่า A คือเลขอะไร เจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดคือเจ็ดกว่าๆกับสิบอะอันนี้คือคือคือหกจุดอะไรไม่รู้อะจุดกว่าๆก็คือสรุป A เป็นเจ็ดมันมันจำนวนเหรียญมันต้องเป็นจำนวนเต็มไงเจ็ด แปด เก้า สิบก็ไม่ได้อีกมีสามแบบสามแบบนั้นเราต้องไปดูว่ามันจะต้องได้จำนวนเหรียญอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ นะอย่างเงี้ยถ้า A เท่ากับอะไรนะ A เท่ากับอะไรนะเจ็ดนะ B boy จะเกิดขึ้นไหมเอาละสิเราก็ไปใช้สมการแรกๆเลยนะ The Star แล้วกัน The Star นะครับเออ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  B ก็สิบาทไม่เกิดอะลบเจ็ดไม่เกิดแล้วล่ะเนี่ยเนี่ยเออเกิดอยู่หรือเปล่าเท่าไหร่สิบสามคูณสี่สิบสี่สี่สามยี่สิบเอ็ดสี่สามสิบสองทดหนึ่งสี่หนึ่งเป็นสี่เป็นห้าห้าว้าวอยู่ในช่วงนั้นพอดีเลยนะห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าเหรียญอยู่ในช่วงนั้นพอดีเลยนะครับโอ้จริงด้วยได้นี่นี่นี่ A กับ B ได้เท่านี้เอาเกิดอีกอะไรอีกล่ะแปดว่าไปนะลูกนะสิบสองศูนย์สิบสี่สิบแปดสิบแปดมานะห้าสิบหกอยู่ในช่วงนั้นอีกได้สามแบบเลยเหรออ่ะไปจัดไปไฟกระพริบกูไม่แน่ใจนะลองทำเองจ้า